สวัสดีครับน้องๆ พบกับครูพี่มดหรือผู้พันมดในเพจติวเข้าในสิบทุกเหล่าหรือ พบกันได้ที่ช่อง YouTube CaptMod Tutor นะครับ อย่าง ได้กล่าวไปแล้วเนาะพี่ได้ทำในตัวของ จบม.3 แล้วไปเรียนต่อที่ไหนนะครับใน EP แรกเนาะนะครับก็มีคนติดตาม199 คนนะครับแล้วก็ คนดูประมาณ230 กว่าคนนะครับมันก็เลยเป็นแรงบันดาลใจให้พี่ได้ทำตัว EP 2 ขึ้นมานะครับซึ่งใน EP แรกเนี่ยก็สามารถติดตามได้เนาะถ้าใครยังไม่ได้ดูนะครับ EP แรกเนี่ยพี่จะพูดถึงเรื่องของรายละเอียดของโรงเรียนช่างกรมอู่ทหารเรือนะครับซึ่งโรงเรียนนั้นพี่ก็ได้ไปเรียนมาแล้ว1ปีนะครับว่ามีข้อดีข้อเสียอย่างไรเนาะนะครับก็ต้อง ขอบพระคุณคณะครูบาอาจารย์นะครับณที่โรงเรียนแห่งนั้นนะครับ ทีนี้ครับใน EP 2 เนาะนะครับ EP นี้ก็คือพี่จะมาเล่ารายละเอียดถึงเรื่องของโรงเรียนช่างการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับซึ่งโรงเรียนนี้เนี่ยก็ พี่ไม่ได้ไปเรียนหรอกนะครับแต่ว่าพี่หาข้อมูลแล้วก็ได้ติวน้องไป2รุ่นนะครับ แต่ว่า ติดภาควิชาการทั้ง2คนนะครับแต่ว่าตกรอบ2เนาะนะครับก็เลยได้พอรู้แนวข้อสอบแล้วก็ รายละเอียดนะครับที่เข้าไปเรียนข้างในแล้วก็จบมาว่าจะเป็นอะไรได้อะไรยังไงนะครับสิทธิอะไรยังไงนะครับ ข้อดีข้อเสียอย่างไรเนาะนะครับเดี๋ยวมาติดตามชมกันเลยเนาะนะครับพี่ได้เตรียมทำ PowerPoint ไว้นำเสนอเนาะ โอเคครับ ก็จะเป็นหัวข้อในเรื่องของจบม.3 นะครับไปต่ออะไรนะใน EP 2นะครับสำหรับโรงเรียนทหารตำรวจหรือรัฐวิสาหกิจนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโลโก้เนาะเป็นโลโก้ของโรงเรียนนะครับก็สามารถติดตามได้ที่ช่อง YouTube ตัวนี้นะในรายละเอียดพวกติวพวกอะไรต่างๆนะครับแนะแนวต่างๆต่อครับ <laughs> เพิ่งทำงานตัวการ์ตูน ต่อไป โรงเรียนช่างการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับตั้งอยู่ ตรงลาดยาวนะตรงข้ามกับน่าจะ บางขวางเนาะนะครับบางขวางเนี่ย ก็แถวแถวในกรุงเทพนี่นะครับแถวแถว เขตลาดยาวนะครับเขตลาดยาว โอเคครับทีนี้ครับ ช่วงอันนี้จะเป็นข้อมูลเดิมนะเพราะว่าข้อมูลใหม่ยังไม่มีนะครับข้อมูลเดิมเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นการรับสมัครออนไลน์ด้วยนะครับออฟไลน์ สามารถไปสมัครที่โรงเรียนได้สามารถสมัครออนไลน์ได้นะครับ หลักๆแล้วเนี่ยนะครับก็จะมาดูว่ารายละเอียดเป็นยังไงเนาะนะครับ รับน้องที่จบม.3 นะครับแล้วก็ม.4 แต่ม.4 เนี่ยต้องจบรด.ปี1นะครับจบปรปี1เท่านั้นนะครับ ก็รับจำนวนที่ประมาณปีละ55นายนะครับปีละ55นาย เนี่ยอันนี้ก็คือหลักสูตรแบบปวชเนาะประกาศนียบัตรวิชาชีพนะครับเรียน3ปีนะครับ ส่วนอีกอันนึงก็จะเป็นหลักสูตรพิเศษนะครับหลักสูตรพิเศษเนี่ยจะเปิด อาจจะไม่ทุกปีนะครับอาจจะเปิดเป็นบางปีนะครับ ก็รับที่40นายอันนี้ก็จะเป็นพี่ที่จบปวชมาแล้วนะครับปวชมาแล้วแล้วก็เรียน1ปีนะครับเขาเรียกว่าหลักสูตรฮอตไลน์นะครับ จริงๆก็เรียกฮอตไลน์ทั้งคู่นั่นแหละแต่ว่ามันจะเป็นแบบแบ่งเป็น2 part นะครับ part ที่เป็นน้องจบม.3 กับพี่ที่จบปวชนะครับ ก็ ดูสกู๊ปคร่าวๆเนาะนะครับ คือ ในการเข้าไปเรียนเนี่ยจริงๆเนี่ยทำไมถึงต้องมีการสร้างโรงเรียนสร้าง academy สร้าง school นะครับเนื่องจากว่าก็คือผลิตกำลังพล เป็นช่างนะครับให้กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคแต่ว่าถ้าแบบสอบเข้าไปทำงานเลยก็มีเช่นกันนะครับแต่ว่าอันนี้ก็คือมันจะได้รุ่นมันจะได้ความเป็น unity นะครับ เหมือนกับทหารนั่นแหละนะครับมีรุ่นมีโรงเรียนมีอะไรผลิตนะครับแต่ว่าสอบแบบจากบุคคลพลเรือนมาปุ๊บแล้วก็ทำงานเลยก็มีเช่นกันนะครับ ก็ข้อดีก็คือ ไม่ต้องทดลองงานเนาะก็บรรจุเป็นช่างระดับ2นะครับช่างระดับ2ก็เดี๋ยวไปดูอัตราเงินเดือนก็อยู่ในเพจ หน้าถัดไปนะครับ ถ้าใครมี5อันดับแรกก็จะเข้าไปเรียน คณะ วิศวะนะครับคณะวิศวะเนี่ย ก็จะเป็นวิศวกร คือถ้าใครได้ทุนเนาะ5อันดับแรกได้ทุนปุ๊บจบวิศวะมาก็จะเป็นวิศวกรต่อของกฟผ.ไปนะครับก็จะเจริญเติบโตก้าวหน้าต่อไปนะครับ คุณสมบัตินะครับคุณสมบัติเนี่ยอันนี้พี่คำนวณจากอันนี้คือมันเป็นข้อมูลเก่านะแต่ว่าพี่คำนวณจากซึ่งข้อมูลเก่าเนี่ยมันเป็นปี61นะครับทีนี้ตัวนี้มันจะเป็นเลข44ดังนั้นเนี่ยพี่ก็เลยแปลงว่านับมาอีก3ปีนะครับตรงนี้ก็น่าจะเป็นปี47นะครับถึง49ถ้าหากข้อมูลเปลี่ยนแปลงอย่างไรก็ต้องขออภัยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะรีบอัปเดตแต่ว่าหลักๆแล้วน่าจะเป็น47ถึง49นะครับ ก็โสดสัญชาติไทยนะม.3 นะครับม.3 แล้วก็ จบ ถ้าเป็นม.4 เนี่ยถ้าเรียนม.4 เนี่ยต้องเรียนรด.ปี1มาด้วยนะครับ สูงไม่ต่ำกว่า160น้ำหนักไม่ต่ำกว่า47นะครับ น้ำหนักไม่เกินส่วนสูงลบ100เนี่ย วัดแบบ BMI ลักษณะอย่างนั้นนะครับ ก็ม.1 ถึงม.3 เกรดไม่ต่ำกว่า 2.0 เนี่ยเหมือนกับโรงเรียนช่างเลยนะครับ ปกติสายตาปกติไม่สั้นไม่เอียงไม่บอดสีนะไม่กลัวความสูงปฏิบัติงานบนที่สูงได้นะ ปีนทรงปีนเสารถกระเช้าอะไรเงี้ยต้องนั่งนะครับ ก็คือสามารถปฏิบัติ ก็คือยินดีนะครับยินดีไปปฏิบัติทั่วภูมิภาคก็คือทั่วประเทศนะครับ นี่คือเป็นคุณสมบัตินะครับ ทีนี้หลักฐานที่ใช้นะที่ใช้โรงเรียนชื่อย่อของเขาคือรรชนะครับรรช วุฒิม.3 วุฒิม.4 วุฒิม.4 ต้องมีใบปพ.1นะเดี๋ยวรายละเอียดใบปพ.1คืออะไรเดี๋ยวมาคุยกันนะครับ แล้วก็มีใบรับรองรดปี1นะครับจากรักษาดินแดนนะ สำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชนนี้ก็คือปกตินะครับรูปถ่าย1 นิ้ว4รูปนะครับที่พี่เอารูปตัวนี้มาเป็นรูปนักเรียนช่างของพี่นะตอนอยู่ปี1นะครับ หน้าตรงไม่สวมหมวกไม่ใส่แว่นนะครับ ค่าใบสมัครก็150นะค่าสมัครก็200ก็รวมกันเป็น350เนาะ นะครับ เอกสารต้องมีการรับรองสำเนาตัวจริงนะครับนี่ก็คือเป็น ในการเตรียมหลักฐานนะครับ ทีนี้พอจบมาแล้วเนี่ยนะครับสามารถปฏิบัติงานได้ทั่วประเทศเนาะบรรจุแล้วแต่ระดับคะแนนระดับเขาก็จะเหมือนทหารนั่นแหละนะครับเลือกคะแนนเลือกอะไรเงี้ยเขาก็จะคัด ใครได้คะแนนสูงก่อนก็จะเลือกก่อนนะครับลงที่ไหนอะไรเงี้ยนะครับ ก็คือบรรจุมาก็จะเป็นช่างระดับชั้น2นะครับชั้น2เงินเดือนก็12690นะครับ12,000นะครับแล้วก็บวกค่าครองชีพค่าครองชีพพี่ไม่แน่ใจว่าปวชหรือปวสตอนนี้ ค่าครองชีพของการไฟฟ้าจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวจะไปหาข้อมูลมาเพิ่มนะครับ ก็ อันนี้ก็อยู่ในช่วงของคำถามแล้วอันนี้มันเป็นคลิปเนาะนะครับถ้าใครมีคำถามอะไรอยากจะให้พี่ทำคลิปอะไรหรือว่า ต้องการรายละเอียดอะไรของโรงเรียนนี้ด้วยหรือของแต่ละโรงเรียนนะครับ ทั่วประเทศแหละที่เกี่ยวกับสายทหารตำรวจนะครับ ยิ่งเป็นช่างกรมอู่ทหารเรือที่พี่ได้เรียนมาเนี่ย ถามปุ๊บตอบปั๊บเลยหรือว่าช่างฝีมือทหารที่พี่ได้เรียนมาเนี่ยก็ถามปุ๊บตอบปั๊บได้เลยนะครับ เนี่ยก็ ยินดีครับ ใครมีข้อคำถามอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปเลยเนาะนะครับยินดีตอบอย่างไวเลยนะครับ แล้วก็ถ้าใครเห็นว่า มีประโยชน์เนี่ยสามารถติดตามนะครับได้ที่ ช่อง YouTube CapMod นะครับแคป ตัวแคปตัวนี้ย่อมาจากกัปตันนะครับร้อยเอกเนาะแล้วก็ dot นะครับเห็นไหมมันใช้กัปตันนะครับ CapMod Tutor แล้วก็ เพจนะครับติวเข้านายสิบทุกเหล่านะครับติดตามได้ตลอดนะครับ ก็มีสาระดีๆเนาะนะครับ ก็ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมแล้วก็ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้เป็น เพื่อให้เป็นกำลังใจให้กับผู้พันมดด้วยนะครับสวัสดีครับ พบกันใน EP หน้า EP ที่3โรงเรียนช่างฝีมือทหารนะครับเจอกัน